ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านี้ฝนตกจ้าพี่น้องอากาศสดชื่นคักจ้าวิวสวยงามอากาศสดชื่นคักจ้าฝรั่งน้อยกับแม่กะ เตรียมตัวไปโรงเรียนคือเก่าละจ้ามื้อนี้ก็เป็นเปิดเทอมมื้อแรกหลังจากที่หยุดช่วงเทศกาลอีสเตอร์ไปอาทิตย์หนึ่งนะจ้าอยู่กับฝรั่งน้อยก็ไปโรงเรียนตามปกติจ้าอยู่กับไปส่งลูกนะจ้าฝนตกก็มีเสื้อกันฝนใส่นะจ้าส่วนรถเปิดประทุนนั่นก็บ่เปียกจ้าพี่น้องฝรั่งน้อยดีใจได้ไปโรงเรียนจ้าก็รถพ่วงเปิดประทุนของเฮาก็มีอ่าผ้ากันฝนคือกันเนาะจ้าซื้อของโน่นนี่นั่นแล้วเฮาก็ กลับบ้านจ้าพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านผมเผ้าก็เปียกจ้าเพราะว่าอยู่บ่ได้เอาเสื้อกันฝนคลุมหัวนะจ้าเฮาก็สิมาอาบน้ำล้างหน้าล้างตากันเนาะจ้าตอนเช้าๆก่อนสิไปส่งลูกบ่มีเวลาดอกจ้าพี่น้อง อาบน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วอยู่ก็สิมาลงบำรุงของเซรั่มชิโซของ The Best นะจ้าเป็นเซรั่ม booster เร่งหน้าใสไผนอนดึกผิวอ่อนล้าผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้จ้า booster เร่งหน้าใสเกลี่ยง่าย ซึมเร็วบ่เหนียวเหนอะหนะนะจ้าผิวหน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำลดลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจากใช้ต่อเนื่องเนาะจ้าของทุกอย่างต้องใช้เวลาจ้าพี่น้องใช้หลอดเดียวสองหลอดสิให้มันขาวสิให้มันใสมันก็บ่แม่นจ้าสภาพผิวหน้าคนเราต้องปรับผิวจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้ยุสิมารีวิวว่าอยู่ไปซื้อของในหยังมานะจ๊ะหลังจากที่ เด็กน้อยปิดเรียนอาทิตย์หนึงนะจ๊ะช่วงเทศกาลอีสเตอร์มื้อนี้ฝรั่งน้อยก็ไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมารีวิวว่าได้หยังในมื้อเช้าฝนตกอยู่หัวเปียกเหมือนเลยจ้ะพี่น้องหลังจาก ไปล้างหน้าแปรงฟันทำความสะอาดแล้วค่ะ ถ้าคงได้จิ้มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมามารีวิวว่าเข้าไป ซูเปอร์มาร์เก็ตมาได้หยังเลยนะจ๊ะอยู่ได้สตรอเบอรี่นะจ๊ะสตรอเบอรี่ห้าร้อยกรัมให้กับลูกๆนะจ๊ะแล้วก็ได้ส้มนะจ๊ะได้ส้มสองลูกก็จะขายเป็นกิโลเวลาเข้าสิซื้อเขาขายยิบล่องเอาไปสั่งเอานะจ๊ะพี่น้องบริการตัวเองเนาะแล้วก็อยู่ซื้อมาสองลูกเพราะว่าอยู่บ่แน่ใจว่ามันหวานบ่อยู่บ่เคยซื้ออยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่เนาะจ๊ะ ก็เลยซื้อมาลองเบิ่งถ้ามันหวานเดี๋ยวเรากลับไปซื้ออีกนะจ๊ะแล้วก็ได้แอปเปิลนะจ๊ะพี่น้องแอปเปิล แอปเปิล สองจุดเจ็ดแปด ยูโรนะคะทุกคนแล้วก็ได้เห็ดนะคะทุกคนได้เห็ดแล้วก็ได้ผักขม ได้ผักขมนะจ๊ะมาทำสลัดแล้วก็ได้บรอกโคลีนะคะทุกคนได้บรอกโคลี บรอกโคลี หนึ่งจุดสี่เก้า ยูโรบรอกโคลีห้าร้อยกรัมนะคะตอนนี้ ลดราคาอยู่เนาะจ้ะแล้วก็ได้ มูสลี่นะคะอาหารเช้าของลูกๆกับพ่อบ้านนะจ๊ะ อาหารเช้านี่อ่ามูสลี่กล่องนี่ สามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนี่อยู่ที่ ราคาอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ยูโรค่ะทุกคนแล้วก็อยู่ได้มะเขือเทศเป็นมะเขือเทศที่ปลูกอยู่ในอ่า ออสเตรียนี่แล้วจ้ะได้สามลูก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ยูโรนะคะทุกคน สามจุดเก้าเก้า ยูโรต่อหนึ่งกิโลนะจ๊ะอยู่กับหยิบมาให้สามลูกเพราะว่าถ้าอยู่หยิบมาเยอะอยู่ เฮ็ดแนวกินเฮ็ดบ่ทันนี่ใช่มันก็เน่าทิ่มซื่อๆเพราะว่าจังไหนเฮากับผ่านซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกมื้ออยู่แล้วนะจ๊ะแล้วก็ได้แค่นี้ละจ้ะแล้วก็ได้น้ำส้มลิโมมาให้ลูกๆนะจ๊ะแล้วก็ ของฝรั่งหน่อยเวลาไปหับเพิ่นอยู่โรงเรียนมาเอานี่ติดรถไปหับนำจ้ะกะสันเพิ่น บ่ยอมเพิ่นงอแงจ้าพี่น้อง กาได้กินเนาะเดี๋ยวมื้อนี้อยู่เซ็ตข้าวกับข้าวเที่ยงนะจ๊ะพ่อบ้านสิไปหับฝรั่งหน่อยเพราะว่าฝนตกอยู่บ่อยากปั่นจักรยานไปเนาะจ้ะ กาเดี๋ยวเซ็ตหยังก็ยังคิดไปดูนั่นออกเลยจ้ะ
ก็นั่นล่ะจ้าพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังกินจ้า อยู่ก็สิเอาผลไม้มาล้างก่อนนะจ้าเมนูแรกอยู่ก็เฮ็ดเป็นต้มจืดเหมือนต้มจืดผักตำลึงนะจ้าแต่อันนี้เป็นแต่อันนี้ก็เป็นใบสปีนาชผักขมนะจ้าแกงใส่วุ้นเส้นแล้วอยู่ก็ใส่อ่าปลาทูน่าลงไปนำเนาะจ้าอากาศหนาวๆก็ฝนตกสดร้อนๆนะจ้าแล้วก็เฮ็ด ผัดผักรวมบรอกโคลีนะจ้าผัดบรอกโคลีใส่ เห็ดจ้าพี่น้องผัดใส่น้ำมันหอยธรรมดานี่ล่ะจ้ากะข้างกระทะใส่กระเทียมเจียวกระเทียมแล้วก็เอาบรอกโคลีลงไปผัดก่อนแล้วก็ตามด้วยเห็ดหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลจักหน่อยแล้วก็พริกไทยเกลือแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้องกินกับข้าวสวยร้อนๆนะจ้าอาหารส่วนใหญ่ที่อยู่เฮ็ดก็สิเป็นแบบเน้นความรวดเร็วไม่ยุ่งยากนะจ้ามีหยังก็ จับมาเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เรามีประยุกต์ใช้เอาเนาะจ้าแล้วก็เฮ็ดทอดเต้าหู้นะจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะจ้าบัดนี้เราก็ตอนบ่ายพ่อปู่เลาสิไปซื้อต้นไม้เลาก็ เลยโทรมาถามอยู่ว่าสิไปนำบ่ตอนแรกอยู่ว่าสิบ่ไปเนาะจ้าแต่ฝรั่งน้อยน่ะ อยากไปนำปู่จ้าพี่น้อง เราก็เลยมาท่าพ่อปู่อยู่หน้าบ้านเนาะจ้าเพราะว่าสิไปรถพ่อปู่กันเนาะจ้าฝรั่งน้อยก็ปากบ่ค่อยว่าง <laughs> จั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะจ้ากินเก่งคักสิขึ้นรถก็เอาขนมปังไปนั่งกินเทิงรถนำจ้า ฝนตกกะยังพอรินๆเนาะจ้าช่วงบ่ายเราก็ขับรถออกจากบ้านเนาะจ้าฝรั่งน้อยก็นั่งหลังปากบ่หยุดกินล่ะจ้าเป็นหยังคือเห็นอยู่ไปนำแต่พ่อปู่บ่ค่อยไปนำแม่ย่าเนาะจ้าพ่อปู่เลามักไปหั้นมานี่แล้วเลาก็มาชวนเนาะจ้าอยู่ก็มักไปจ้าพี่น้องไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ขับรถมาสักพักหนึ่งเราก็มาถึงร้านเดน่านะคะทุกคนเป็นร้านขายต้นไม้อาหารสัตว์เฟอร์นิเจอร์ซัมสิ่งส่วนประดับในสวนตกแต่งในสวนตกแต่งในบ้านก็มีนะจ๊ะเป็นสัตว์เลี้ยงพวกกระต่ายพวกเต่าพวกปลาเฮาก็มาหาซื้ออยู่นี่ได้นะจ๊ะพวกดอกไม้พวกผักที่สิไปปลูกก็มาซื้อกันอยู่นี่จ้ามื้อนี้พ่อปู่เลาอยากได้ดอกไม้อันนี้เป็นดอกต้นดอกลาเวนเดอร์เนาะจ้ามีแต่ดอกงามๆอันนี้ซื้ออิหยังบ่จ้าอยู่ก็บ่รู้เนาะ กะถ่ายภาพสวยๆภาพดอกไม้อันนี้เป็นผัก ที่คนสิมาซื้อไปปลูกช่วงหน้าร้อนนะจ้าต้นบักพริกกะมีโคราบีผักสลัดต่างๆนะจ้าผู้ใดบ่มักเพาะเองเพิ่นก็มีเพาะสำหรับไว้ขายทั้งหมดนะจ๊ะต้นบักพริกก็เต็มเลยจ้าพี่น้องจักเพิ่นเพาะตั้งแต่ตอนใดเนาะต้นบักงามคักจ้าบัดกะของเฮ็ดล่ะบ่งามคือสิสิบ่แล้วสิได้ซื้อเพิ่นอีกละจ้าปีนี้พ่อปู่ได้ของครบแล้วอยู่ก็ได้ผักสลัดสองสามถาดนี่ล่ะจ้าพ่อปู่ก็พาฝรั่งน้อยเฮาพาฝรั่งน้อยมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะจ้าพ่อปู่เลาเอาอันนี้แหมจ้าจิ้งหรีดจิหลออิหยังจักอย่างนี่ล่ะเพิ่นเลี้ยงไว้เลาบอกว่าอั่นคันใส่น้ำมันใส่เกลือทอดคือสิแซ่บเนาะเว้าแล้วก็หันมาทางเฮาเด้อจ้าว่าเฮากินอ่าจิหลอกินจิ้งหรีดจั่งซี้แหมจ้าฝรั่งน้อยก็ขำเนาะจ้านี่ก็ไปเบิ่งกระต่ายกระต่ายที่เพิ่นเลี้ยงน่ะเลี้ยงไว้ถ้าขายเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็มีพวกปลาพวกเต่าพวกนกแก้วพวกหยังมีหมดเลยจ้า